คลิปนี้เราจะมานวดหน้าด้วยน้ำมันมะพร้าวติดกัน เจ็ด วันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแชทแชร์ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับแชทอีกแล้วค่ะในช่องแชทแชร์ ช่องที่จะพาทุกคนไปเป็นชะนีไทยทรงคุณค่าไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้มีอีกหนึ่งการทดลองนะคะ เป็นซีรีส์มาร์คหน้าติดกัน เจ็ด วัน คลิปนี้เราจะเอาน้ำมันมะพร้าวมานวดหน้าแทนค่ะ ใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ก่อนนอนเลย สรรพคุณที่เขาว่าดีนักดีหนา มันจะเป็นยังไง ตามที่เขาเคลมจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันค่ะ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยค่ะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าและร้านสมุนไพรชั้นนำทั่วไป คือหาซื้อง่ายมากจริงๆ แล้วก็ที่เน้นนะคะฉันจะเน้นให้เป็น extra virgin นะคะ แล้วก็เป็นสกัดเย็น เอาที่สกัดเย็นนะ สกัดร้อนไม่เอานะคะ เพราะว่าการสกัดร้อนมันจะทำให้วิตามินต่างๆของน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันหายไป เพราะฉะนั้นสกัดเย็นดีที่สุดจ้า นี่คือหน้าสดตอนนี้ค่ะทุกคน เพิ่งล้างหน้าเลย ไม่มีครีมไม่มีอะไรทั้งสิ้น ถ้าสังเกตก็จะเห็นรอยสิวที่แบบบุกเข้ามาแบบไม่ยั้งไม่ยั้งเลย เห็นปะ ตึ๊ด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 ช่วงนี้คือกระปกตินะคะ นี่ก็สิว นี่ก็สิว เมื่อไหร่จะหายสักที <laughs> มันไม่หายอะ Day one ของน้ำมันมะพร้าวค่ะ แล้วด้วยความว่าเราจะนวดหน้าเราก็เลยแบบเก็บลูกผมนิดนึง คือลูกผมเยอะ ก่อนที่เราจะลงน้ำมันมะพร้าว มันต้องทำหน้าให้แบบเปียกๆ ชุ่มๆ นิดนึง ทางแรกคือสเปรย์น้ำแร่ หรือทางที่สอง คือสำลีที่เราชุบน้ำเตรียมไว้ โบกก็ได้ เอามาแบบลูบๆ ให้หน้าเปียกๆ นิดนึงนะคะ น้ำมันมะพร้าว หนึ่งปั๊ม หนึ่งปั๊มมันก็เยอะนะ เอาจริงๆ เยอะ ลืมต้องวอร์มก่อน วอร์มเสร็จแล้ว เอามาแปะที่หน้านะคะ แล้วก็ไปไปแบบที่คอด้วยอะ่ะ เราก็จะเริ่มนวด เริ่มจากที่คอก่อน เหมือนช่วงแบบตรงเนี้ยค่ะ เขาจะมีพวก เอ่อ น้ำเหลือง ต่อมน้ำเหลืองหรืออะไรเงี้ยให้แบบเดรนออก ช่วยเขาเดรนออกนิดนึงนะคะ เราจะนวดแค่วันละสามนาทีเท่านั้น เอาสามถึงห้าแล้วกัน เผื่อขยัน เวลานวดอะค่ะแบบเน้นให้แบบยกขึ้นอะอย่าอย่านวดลง เพราะไม่งั้นหน้าจะลง ใต้ตากรุณาใช้นิ้วนาง เบาๆ พอเรานวดเสร็จแล้วใช่ไหมคะกะเวลาเอาคร่าวๆเราเอาสำลีที่เราชุบน้ำไว้อะ ปาด น้ำมันส่วนเกินออกคือไม่งั้นหน้ามันมันมากมันไม่โอเคเราจะนอนไม่ได้เพราะมันเหนอะ ก็เอาแค่แบบนอนได้อะไม่ต้องเอาออกเยอะ <laughs> จบแล้ววันแรกของเราฉันจะไม่ทาครีมตอนกลางคืนตลอดเจ็ดวันเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยน้ำมันมะพร้าวเพียวๆเราเป็นยังไงเนาะ Morning ค่ะ อันนี้ก็คือเมื่อคืนที่เราทาน้ำมันมะพร้าวนวดหน้าด้วยน้ำมันมะพร้าวไปแล้วนะคะแล้วก็ฉันไม่ลงครีมอย่างอื่นแล้วนี่คือสภาพหน้าที่ตื่นมาสดๆเอาจริงๆสดจริงๆคือตื่นแล้วอัดเลย น้ำยังไม่ได้อาบฟันยังไม่ได้แปรง <laughs> นั่นแหละ feeling ตอนนี้ก็คือมันยังมีน้ำมันที่เคลือบหน้าอยู่นะคะก็คือหน้าหน้าแอบมันเล็กๆเหมือนผิวมันมันไม่มีน้ำอ่ะ มันไม่ได้มีความชุ่มชื่นด้านน้ำนึกออกปะคือคือมันมี oil เคลือบผิวก็จริงแหละแต่ผิวมันไม่ได้อิ่มน้ำอ่ะ อาจจะ วันแรกด้วยมั้งอาจจะต้องแบบให้เขาปรับสภาพนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยๆทำค่อยๆรอดูต่อไปแล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังค่ะ วันที่สองค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ถ้ารู้สึกว่ามันไม่พอก็เติมเอา ใต้ตาเบาๆนิดหนึ่งนะไม่งั้นเหี่ยวนะ โอเคสี่นาทีแล้วไปนอนกันดีกว่า รายงานผลวันที่สองค่ะเพิ่งตื่น feeling มันดีกว่าวันแรกนะคือวันแรกมันจะรู้สึกว่ามันมันมันโดยที่ ที่ไม่มีน้ำในผิวอะแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าเออดีขึ้นเอ่อรูขุมขนก็ก็ไม่ได้ลดอะไรแบบก็ยังเท่าเดิมนะคะก็เดี๋ยวเรารอดูผลวันต่อๆไปแล้วกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็แชร์ไปได้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเป็นกำลังใจชั้นดีเลย วันที่สามค่ะเริ่ม จริงๆอ่ะเวลาฉันนวดหน้าค่ะมันไม่ได้แบบ มีอะไรตายตัว <laughs> แบบนวดนวดคลึงคลึงเน้นเน้นบ้างแต่หลักๆเราก็จะเน้นแบบลิฟต์หน้า เราจะได้ไม่ต้องไปพึ่งอัลเทอร่าไงทุกคนตายไม่ว่าหน้าห้ามเหี่ยว ข้อเสียที่ค้นพบกับการนวด อะไรแบบนี้ก็คือ มันเหนอะแล้วมันไม่ค่อยสบายหน้าเท่าไหร่ค่ะโอเคไปละ Morning ค่ะ วันที่สามตื่นมา อันนี้คือสภาพหน้าสดเพิ่งตื่นเสียงยังไม่มา <laughs> ก็ เอ่อรู้สึกดีกว่าสองวันแรกนะ สิ่งที่ค้นพบก็คือเวลาเราทายาแต้มสิวอะค่ะ ที่เราทาแบบทาเยอะๆๆๆอะผิวตรงนั้นมันจะแห้งแล้วมันจะกรังแล้วมันจะลอกนึกออกปะแต่หลังจากที่ทาไปสามวันสิวตรงนี้ที่ตอนแรกอะแบบบวมมาก แต่ก็ทายานะ คือพอทายาตรงเนี้ยมันจะแบบ แห้งกรังแบบสุดๆไปเลยอะกลายเป็นว่าความแห้งตอนเนี้ยหายไปเลยกลายเป็นแบบผิวนุ่มๆอะใครที่ใช้ยาแต้มสิวใช้น้ำมันมะพร้าวนวดก็ดีนะ แบบเฮ้ย นุ่มแบบ เชื่อว่ามอยเจอร์บางตัวก็ทำให้ไม่ได้ อันนี้ถือว่าเหนือความคาดหมายเบาๆ เนาะ คืนที่สี่แล้วนะคะ เหมือนเดิมทำให้หน้าเปียกนิดนึง เราต้องเช็ดเอาน้ำมันส่วนเกินออกนะคะ ไม่งั้นมันจะมันเนอะนึบนับ ไม่โอเค โอเค ไปนอนแล้วนะคะ Good night ค่ะทุกคน Morning ค่ะ เช้าวันที่สี่ของเราแล้ว หน้าเนี่ยนุ่มนะคะ มีความแบบนุ่มๆหยุ่นๆ ดีกว่าวันแรกเหมือนมันค่อยๆปรับตั้งแต่แบบวันแรกวันที่สองวันที่สามวันที่สี่อะไรเงี้ย มันค่อยๆปรับขึ้น แต่หนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยจะดีเหรอ คืออันนี้ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า แต่รู้สึกว่ารูขุมขนตรงเนี้ย ช่วงเนี้ย มันมันใหญ่ขึ้น ไหนเขาว่าทำให้รูขุมขนกระชับไง ทำไมของฉันมันใหญ่ขึ้นล่ะ ยังไง ฮึม เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกัน <laughs> วันที่ห้าแล้วนะคะ คอตึงมากอะ ใช้โอกาสนี้นวดคอไปด้วยเลย เหมือนอารมณ์แบบนวดน้ำมันอะ โอ้โห ตึงอะไรเบอร์นะ อืมเป็นก้อน ตั้งแต่ต้นปีปีที่แล้วเนาะ ฉันก็ไม่ได้นวดอีกเลย ทั้งที่ปกติติดหมอนวดมาก แล้ว ร่างดิฉันก็กลายเป็นแบบนี้ จะร้องไห้ แล้วก็ ไปนอนกันค่ะ Good night นะคะทุกคน Morning ครับวันที่ห้าแล้ว Feeling วันนี้ก็รู้สึกว่าหน้านิ่มกว่าเดิมนิดนึง พวกรอยแดงสิวต่างๆก็ ไม่หาย มันไม่ช่วยให้หายอยู่แล้วปะ <laughs> แต่พอยก็คือ ตรงที่เราทายาทาสิวอะค่ะ มันไม่แห้ง เลย อันนี้ถือว่า love มาก รูขุมขนก็ยังรู้สึกว่าเออทำไมมันใหญ่วะ ใหญ่ได้ไงวะ ทำไมใหญ่ล่ะ ส่วนเรื่องความชุ่มชื่นอันนี้ไม่กังขาใดๆ กังขาเรื่องรูขุมขนมากกว่า เฮ้ วันนี้วันที่หกนะคะ สมมติว่าแบบเราทาเราทาครีมแต่ที่หน้าใช่ปะแค่นี้ใช่ปะแต่เราไม่ดูแลคออะพออายุเยอะขึ้นน่ะ คอมันจะมีรอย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 เหี่ยวเหี่ยวย่นย่นอะไรเงี้ยในขณะที่หน้า จะไม่เท่าไหร่เพราะเราดูแลเขามาตั้งแต่แรก เราก็เลยทุกคนมาดูแลคอกันเถอะ โอเค นอนได้ค่ะ Morning วันที่หกครับ เช้าวันนี้เราก็จะตื่นมาด้วยความสดใส เหรอนายไม่ได้ล้างเลยจ้ะ <laughs> ก็สังเกตได้อันเนี้ยเมื่อคืนมันจะแดงแบบแดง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 อะแต่ว่าเหมือนมันมีฤทธิ์ในการช่วยแบบปลอบประโลมความอักเสบได้แบบนิดนึงอะไรเงี้ย หน้านุ่มชุ่มชื้นด้วยวิตามิน อี ที่มีอยู่เยอะมากในน้ำมันมะพร้าวนะคะ เรื่องความชุ่มชื่นอันนี้ ถือว่าดีมากให้คะแนนเต็ม เพราะว่าตื่นมาคือหน้าไม่แห้ง แล้วแบบจุดที่ทายาแต้มสิวอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ ก็กลับมาเป็นผิวหนังนุ่มๆ จากที่แบบมันมันมันจะแห้งๆลอกๆอะไรเงี้ย อันนี้ถือว่าเลิศมาก จ๊ะเอ๋ วันนี้วันที่เจ็ดแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ทำไมดีใจออกนอกหน้า การนวดวนๆก็ ฟีลลิ่งดีนะ เหมือนได้แบบผ่อนคลายหน้าจริงๆอะ ซึ่งการนวดหน้าทุกวันนะคะทุกคน ข้อดีก็คือ มันทำให้ หน้าเรา ไม่หย่อนลงมา <laughs> โอเค คืนที่เจ็ด Good night นะคะทุกคน Morning วันที่เจ็ดนะคะ เช้าวันนี้หน้าก็ก็นิ่มๆดีนะคะ ถือว่านางเป็น moisture ที่ดีเลยแหละ แต่อาจจะต้องแบบเพิ่มเติม ถ้าหน้าที่หน้าใครที่แบบขาดน้ำอะไรเงี้ย อาจจะต้องมีการเติมน้ำให้ผิวนิดนึงอะไรเงี้ย รูขุมเท่าเดิม ความขาวใสก็เท่าเดิม ไม่ได้รู้สึกว่าต่างอะไรมากมายนะ เฮ้ย คือในฐานะมอยเจอไรเซอร์ก็ต้องยอมให้นางแหละ นางทำให้แบบหน้านุ่มได้จริงใน เจ็ด วันที่ฉันทำมาติดต่อกันคือหน้านุ่มแบบเอ้ยหน้านุ่มหน้าดีแบบดีๆเลยจากวันแรกที่ที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าขาดน้ำหน้าแห้งๆอะไรเงี้ย แต่สำหรับคนผิวแห้งขาดน้ำก็ยังแนะนำว่าควรใช้เป็นแบบน้ำตบหรือ essence ไฮยาลูรอนต่างๆอ่ะโบกลงไปก่อน แล้วก็ค่อยใช้น้ำมันมะพร้าวอ่ะเป็นมอยเจอไรเซอร์ทับอีกที ในฐานะของมอยเจอไรเซอร์นางทำได้ดีมาก เพราะขนาดแบบ แผลสิวอะค่ะที่เวลาทายาแล้วมันจะแห้งๆลอกๆกรังๆอะ นางทำให้ตรงนั้นมันนุ่มได้แบบในในข้ามคืน ซึ่ง Amazing เวอร์ ส่วนอีกเรื่องนึงที่แอบกังวลเบาๆ แล้วก็ไม่สามารถตอบได้ในการทดลองนี้ใน เจ็ด วันนี้ คือเรื่องรูขุมขน ตรงนี้ ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นแต่ว่ามันมันมีอยู่ในช่วงนี้จริงๆ แล้วแชทรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้น เรื่องรูขุมขนน่ะแอบ mark ไว้ก่อนนะว่าเฮ้ยช่วยจริงปะวะ หรือว่าทำให้มันใหญ่ขึ้น อันเนี้ยไม่แน่ใจจริงๆ แต่เรื่องทำให้หน้าใส เออ หน้าดู bright หน้าแบบนุ่มชุ่มชื่น อันเนี้ย bright จริง ดีจริง แต่เอาจริงๆถามว่าถ้าให้ทำแบบเจ็ดวันอะไรเงี้ยแชทก็ยังแบบขี้เกียจอยู่เบาๆ <laughs> รู้สึกว่าสำหรับแชทเองอ่ะมันมีน้ำมันอื่นที่ทำได้ดีมากๆ อาจจะดีกว่าน้ำมันมะพร้าวด้วยซ้ำแต่น้ำมันมะพร้าวอ่ะข้อดีของมันก็คือมันหาง่ายมันราคาถูกในบ้านเรา แต่ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นพวก jojoba oil เป็น rosehip หรืออะไรแบบนี้แทน ซึ่งส่วนตัวแชทว่าทุกอย่างอะค่ะ น้ำมันทุกอย่างมันมีดีของมันเอง ใช้สลับกันไปน่าจะดี อาทิตย์ละ สองสาม ครั้งก็น่าจะดีเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่ขี้เกียจ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่แอบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คือความรู้สึกแบบ feeling แบบเหนอะเนอะอะ นอนแล้วแบบเหนอะหนึบหนึบหนึบอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบไม่ค่อยสบายหน้าสำหรับบางคนอะไรเงี้ยค่ะแชทเป็น ซึ่งวิธีนี้มันทำให้เบาลงได้ด้วยการใช้น้ำใช้สำลีชุบน้ำแล้วก็เช็ดออก มันก็จะเบาได้ในระดับหนึ่ง ส่วนน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันจะมีกลิ่นของมันใช่ไหม ซึ่งกลิ่นเนี้ยแหละค่ะ คนรักก็รักไปเลย คนเกลียดก็เกลียดไปเลยจ้ะ พี่สาวดิฉันเกลียดน้ำมันมะพร้าวมาก <laughs> ทุกครั้งที่แบบจะนอนอ่ะ แล้วฉันโบกน้ำมันมะพร้าวอ่ะ แล้วเดินลงไปให้นางได้กลิ่นนางจะแบบ ไปไกลๆ นึกออกว่า <laughs> แล้วแต่คนจริงๆ เพราะฉะนั้นเรื่องกลิ่นก็แอบ remark ไว้ว่าเฮ้ยมันมีกลิ่นเฉพาะตัวนะ ส่วนตัวฉันว่ามันหอมดีฉันชอบมันเหมือนขนม <laughs> แต่สำหรับบางคนเขาก็ไม่ชอบจริงๆ เอาเป็นว่าถ้าใครที่ที่ต้องการความชุ่มชื่นหนักๆ ก็ก็ดี ฉันว่ามันเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ดีมากๆเลย แล้วก็อีกเรื่องนึงสำหรับใครที่หน้ามัน ถ้าตามทฤษฎีแล้วเนี่ยนะคะ การใช้น้ำมันนวดหน้าเนี่ยมันจะทำให้ผิวของเรามันมีความชุ่มชื้น แล้วหน้าก็จะไม่ผลิตน้ำมันออกมา แปลว่าการใช้น้ำมันนวดหน้าหรือการใช้น้ำมันทาหน้า ไม่ได้ทำให้หน้ามันขึ้นแต่อย่างใดนะจ๊ะ โนโน ซึ่งทดลองแล้ว เพราะว่าพี่เป็นคนผิวมันมาก พี่สาว เราก็เลยให้นางใช้น้ำมันตัวอื่นนวด ให้น้ำมันแบบตัวอื่นทา หน้าไม่มันขึ้น แล้วหน้าก็ ก็ชุ่มชื่นดีแบบเฮ้ย happy มันน้อยลงด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นวิธีนี้เรื่องของการใช้น้ำมันนวดหน้าทาหน้าทั้งหลายแหละเหมาะทั้งผิวแห้งแล้วก็ผิวมันนะคะ ผิวมันอาจจะใช้น้อยลงนิดนึง หมายถึงว่า อาจจะอาทิตย์หนึ่งสัก หนึ่งถึงสอง ครั้ง ผิวแห้งอาจจะ สามถึงสี่ ครั้งได้นะจ๊ะ เอาเป็นว่าฝากไว้สำหรับคลิปนี้แชทไปก่อนนะคะ แล้วก็ซีรีส์วีคหน้าเราจะมาทำอะไรติดกัน เจ็ด วัน เราจะมามาร์กหน้าหรือเราจะใช้อะไรมาทำ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้แชทไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากๆ มันมันเป็นกำลังใจของแชทจริงๆนะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ